เชิญค่ะพี่เตอร์
เดี๋ยวนะครับ
พี่เรา
เมื่อกี้ผมชุลมุนอยู่คำถามคืออะไรนะครับ
เก็บเลยค่ะเก็บอะไร
คำถามคือขอโทษครับ
คือหลายวันนี้หลายคนแบบรอคอยแล้วค่ะที่จะได้ชมเรื่องสองเอาง่ายๆคือ
ครับ
หลายคนบอกว่า มันน่าดูมันจะขมมันจะครบรสยังไงวันนี้ อี พี แรกเราจะเสิร์ฟขนาดไหนคะ
โอ้โหเสิร์ฟขนาดไหนผมผมว่า ห้านาทีแรกก็รู้เรื่องแล้วนะครับ ก็ก็มีมีหลายๆมุมครับแล้วก็มีอย่างที่เคยเรียนแล้วมีหลายๆคู่เพิ่มขึ้นมาผมว่า
สุดยอด
แฟนๆที่ติดตามทุกคู่ก็จะได้ เดินทางไปกับความสัมพันธ์ของเขาเหล่านั้นแน่ๆครับทั้งขมและหวาน
ว้าย
นี่นี่
เอ๊ะ spoil ไว้เนี่ย
เออเอาพี่จอยค่ะ
ก็ level up ค่ะ
เออ
จาก Pit Babe The Series ซีซั่นหนึ่งมาเป็นซีซั่นสองเนาะ เราก็มี keyword ว่า level up เพราะฉะนั้นทุกอย่าง up หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวละคร ที่เรื่องราวก็เติบโตขึ้นนะคะ level up ขึ้น เอ่อ ทีมงานพวกเราก็ level up เหมือนกัน นักแสดงทุกคน level up หมด แล้วก็ production ก็ level up ทุกอย่าง level up หมดจริงๆค่ะ
อืมมันเข้มข้นกว่าเดิมมากไหมคะ
เข้มข้นกว่าเดิมไหมคะพี่เอส
ห้านาทีรู้เรื่องครับ
เฮ้ยพ่อ
บอกไปเลยว่าซีนเปิด
ถ้ากระพริบตาในห้านาทีนี้ถ้าไม่รู้เรื่องถ้าดูไม่รู้เรื่องก็คือจบเลยนะคะ
ลืมตาตลอด ห้าสิบนาทีนี้ดีกว่าครับ
ลืมตาให้กว้างๆไว้เลยค่ะ
ค่ะ
สนุกแน่ๆค่ะ คือบางอย่างมันก็มันก็ spoil ไม่ได้เนาะ
มันก็
อือหือ
spoil ไม่ได้ เพราะว่าต้องบอกว่าโดยความที่มัน level up ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายสิ่งค่ะ ที่มันอาจจะเป็นแบบนี้แต่อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้
อืม
หรืออาจจะแบบ คนนี้มานึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อืม
รู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้
หักมุมหักมุม
ผมรู้แม่ พูดถึงเรื่องอะไร
อ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พวกเรารู้
อย่างวันนี้ปีแรกก็คือฤดูการแข่งขันเลยใช่ไหมคะจะได้เห็นกัน
คือสิ่งสำคัญก็คือ Pit Babe The Series เป็นซีรีส์ของนักแข่งรถค่ะ
ค่ะ
เราก็ยังคงความเข้มข้นของการแข่งรถอยู่ ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะเปลี่ยน location ของการแข่งรถใหม่ ใช่ไหมคะพี่เตอร์
ครับเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนวิธีการจากจากภาคหนึ่งมาครับโดยการให้มันสนุกขึ้น
อืม
แล้วก็หลากหลายขึ้นแล้วก็ เข้มข้นขึ้นครับ
เราก็ไม่ได้ไปแข่งกันที่สนามเดิม
อืม
ตอนนี้เราก็จะเป็นเป็นเป็น race ที่แบบ
Street ใช่ไหม
เป็น street race นะคะ
อืม
แล้วก็มี night race อะไรเงี้ย ก็จะแบบเป็นการแข่งขันที่แบบหลากหลายขึ้น แล้วก็ได้ลุ้นกัน นอกเหนือไปจากเรื่องของการแข่งรถก็คงเป็นเรื่องของพลังพิเศษนะคะ ที่ตัวละครบางตัวที่ต่อเนื่องกันมาเนาะ เราก็รู้ว่าเขามีพลังพิเศษ ไอ้ตัวพลังพิเศษนี่แหละมันก็เป็นปัญหาสำคัญของซีซั่นสองด้วยเหมือนกัน และในแง่ของความรักความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน จากคนที่ เอ่อรักกันในซีซั่นที่แล้วมาซีซั่นนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ได้อย่างราบรื่นหรือเปล่า
โอ้ย
หรือในบาง <laughs> ในบางคู่ที่แบบ ซีซั่นที่แล้วเหมือนแบบเมื่อเอยเมื่อนั้นกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะซีซั่นนี้ก็อาจจะแบบเอ๊ะมีโอกาสได้ลงตัวกันไหมลงเอยกันไหมอะไรเงี้ยโอ้มีอะไรเต็มไปหมดเลย
อันนี้ไมเคิล top สิบ นะครับ
เอา spoil เหรอ
อ่า
ไม่รู้
อ่า
อย่างในเพจ spoil ไปแล้วว่าแค่เปิด อี พี แรกก็เหมือนแบบ คู่สนามแข่งก็เปลี่ยนมือคิงซะแล้ว
จบแล้ว
อ้าวจบกัน จบกัน
คุณไม่แพ้
เป็นแมวแก่อีกแล้วผม
ไงล่ะไงล่ะ
ก็นั่นแหละอย่างใน trailer เราได้เห็นกันก็โดนล้มไปแล้วซีซั่นนี้ก็ มันมีเรื่องราวอีกเยอะมันพูดไม่ค่อยได้ครับมันเป็นการ spoil
คิงคิงโดนล้มไปแล้วค่ะ
โดนล้มแบบมีเหตุผล ไม่ได้โดนล้มแบบ แพ้อย่างนั้นเนอะ
โอเค
พูดให้มันดูดีอยู่
แพ้แหละ
อย่างในแบบคลิปที่แบบ trailer หรือตัวอย่างอะไรออกมาเขาจะแบบมีความหวานซ่อนความหวานอยู่ในนั้นความโรแมนติกอยู่ในนั้นแต่ทุกคนจะได้รับสารว่าเรื่องนี้จะแบบแนวแบบ เฉือนฟาดฟันต้องเข้มข้นต้องขมอะไรอย่างเงี้ย
หวานเหรอพี่พี่ว่าหวานน้อยส่วนใหญ่จะเผ็ด
หวานน้อย
ออกไปในแนวเผ็ดมากกว่าค่ะ
ออกแนวเผ็ดมาก
ออกไปในแนวแซ่บมากกว่า
ผิวก้อยดิบ
ดิบมาก
ความเผ็ดนี้
อันนี้เดี๋ยวให้แต่ละคู่ยืนยันเอาเองครับ
ออกเลยค่ะ
ล่ะแต่ละคู่
ไล่ออไล่นี่เลย
ไล่เลย
ออกเลย
เชิญเชิญออกเลย
เชิญออกเลยโดนพอเป็นเรื่องนี้เชิญเลย
ไปไปจริงด้วย
ไปแล้ว
ไปเลย
ไปไกลเลย
ใช่ใช่
ก็เหมือนที่พีเตอร์พูดไปครับห้านาทีแรกได้เห็นเลยแต่ผมว่ามันไม่ใช่ห้านาทีแรกครับมันคือหนึ่งวิแรกครับ
มันคือซีนมันคือซีนเปิดแล้วกันมันคือซีนเปิดก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
อ่าเผ็ดขมแน่นอนซีซั่นนี้แล้วก็เรื่องราวมากมาย อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะต้องรอดูกัน
ของผมนะครับผมผมก็อยากให้ลองติดตามค่อยๆติดตามการดำเนินเรื่องแล้วก็การเล่าเรื่องที่ ทุกอย่างมีมีเหตุมีผลของมัน
ใช่
รวมถึงฉากแสงสีที่ทุกคนแบบ ตั้งตารอมันก็มีเหตุมีผลของมันนะครับก็ทำให้ มันเกิดสิ่งสิ่งนี้และ คนคนนี้เขาก็จะคิดแบบนี้ เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจพี่พยายามคิดตามอยู่
เข้าใจคนเดียว
ไม่เข้าใจว่ะน้อง นึกหมายถึง
ไม่แบบใน trailer มันจะมีซีนแบบที่แบบผมแบบ
อ๋อ โมโหใส่พี่
อ๋อมัน มันมีเหตุมีผลทุกอย่าง
มันมีเหตุผลของมัน
โอ้โห
โมโหโมโห
อ่ะ
คู่นี้ล่ะฮะยังไง
คู่อะไร ครับ
คู่ผม
คู่แก่คู่แก่
คู่แก่
เฮ้ยอืม
อี พี แรกก็จะมีความหวานหวานๆหน่อย
อี พี แรก หวานหวานๆยังไม่เสิร์ฟขมครับอืม
แต่มีปนขมนิดนึงเรื่องพลังพิเศษของเจฟครับ
ใช่
เริ่มเริ่มเหมือนวางแล้วว่าแบบทิศทางจะเป็นยังไงครับใน อี พี ต่อๆไปครับ
ใช่ในในซีซั่นนี้ถ้าใครยังกินขมไม่เป็นเดี๋ยวสอน
เออ
หวานเป็นลมขมเป็นยา
น้ำเสีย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 เออ
อ่ะคู่ต่อไป
อ่ะ
อ่ะเป็นกาฟิล
โอเคเป็นก็คือ
เอาคู่นี้
อ่า
ขโมยขโมย
อ่ะเออคุณคุณนัด
อะไร
อ่ะ
เอาฝั่งนี้ใกล้ทางนี้ใกล้อ่ะ
นัดปิงเอ้ยปิงนัด
เออเป็นอย่างนั้น
ก็จริงๆแล้วซีซั่นนี้เป็นแบบตัวละครใหม่ครับ เป็นเอ่อนักวิจัยที่ถ้าดูจากใน trailer แล้วก็ชอบว่ายน้ำชอบแทงสนุกอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าจะชอบทำอะไรอีกบ้าง
ก็สำหรับของผมก็สำหรับตัวละครคุณพีทนะครับ ก็เกิดมาไม่เคยหวานอยู่แล้ว <laughs> เกิดมาไม่เคยหวานครับ ส่วนในเรื่องพวกการแข่งรถ การลงทุนก็เป็นปัญหาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเรื่องที่เป็นปัญหา
ดูเศร้า
เรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องหัวใจครับ
เฮ้ย
อยากจะให้ทุกคนรอดูว่าเดี๋ยวคุณพีทเขาจะเลือกทางไหนกันนะฮะ
อ่ะคู่ต่อไปค่ะ
ครับ
ยกฟัง
ยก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 แม่เรามีเยอะกันด้วย
ครับผม
ครับผมคู่ของเราก็
ต้องบอกว่า อี พี หนึ่งเปิดมาค่อนข้างที่จะคลุมเครือนะฮะสำหรับคู่เรานะ เพราะว่า
โดนคุมว่ะ
อาจจะโดนคุมกำเนิดก็ได้
เฮ้ย
เพราะว่าดูไปแล้วอาจจะแบบว่า เฮ้ย เหมือนซีซั่นแรกอีกแล้วเหรอ
เปลี่ยนแปลง level up ขึ้น
ไม่ใช่ เพราะว่ามันเปิดมาด้วยความคลุมเครือไง
อ่า
แล้วเปลี่ยนไปยังไงคะ
เปลี่ยนไปยังไงอะครับ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูสิครับ
ต้องรอดูครับ เพราะว่า
แต่ใน trailer กับ teaser ที่ spoil ไปอ่ะ เห็นคิมกด
อ่า
กดเคนตะลงโต๊ะนี้มันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่าง
ครับ ใช่ครับ
แล้วระหว่างฉากที่ของคอแล้วมีปืนอยู่ด้วย มันมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่มันเงื่อนงำอยู่
มีเงื่อนงำ
มันมีเงื่อนงำ
มันผูกเอาไว้
ใช่
พี่เอจะเอาเดินมาตีนะคะว่าคุณจะหลุดมากกว่า
ไม่ไม่มีเพราะมัน spoil ไปแล้วใน trailer เราพูดได้ใช่
ใช่
แต่อยากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยเพราะว่ามันมันค่อนข้างดำเนินความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ ระหว่างคิมกับเคนตะ
ใช่ มันน่าคิดนะครับว่านักฆ่าเนี่ยโดนนักแข่งกดได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอ
มันน่าคิดตรงเนี้ยฮะ
ได้ได้คิดมาก
ใช่ไหมผมแพ้เขาได้ไง ผมยังงงอยู่เลย
รอดูเลยรอดูเลยน่าติดตามมากครับ
ครับ
มาต่อไปค่ะ
ไม่ใช่
ครับครับมาแล้วมาแล้วนี่เหรอ
ขออนุญาตครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้ตกไฟตั้งนาน
อ่ะยังไงคะคู่เรา
ซีซั่นนี้ก็ก็เป็นซีซั่นที่เอ่อผมมีลุ้นที่สุดแล้วครับ ในในความเรื่องความรักผมมีลุ้นที่สุดแล้วครับ
อันนี้ spoil ปะเนี่ย
ไม่ไม่ถึงมีลุ้นไงมีลุ้นไง
โอเคส่วนส่วนตัวโซนิกก็เป็นตัวที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศครับอ่าก็หนีเขาไปหนีแบบทีม X Hunter ไปแต่แบบแต่แบบก็ต้องกลับมาหาความชัดเจนอะไรบางอย่างครับ ก็ spoil ได้เท่านี้
เกรงนะดูเกรง
คือมันมันค่อนข้างมันจะขมครับพี่มันขมหน่อยครับ
คู่เราไม่มีหวานเลยเหรอ
ผมอยากหวานครับ คือจริง ๆ ผมอยากหวานนานแล้ว
เอ้ย
หวานหรือเปล่านี่ต้องไปรอดูครับว่าตอนตอนจบจะเป็นยังไงครับ
รอดู
เอาตอนจบเลยเหรอ
เออ อี พี แรก
น่าจะรู้สึกว่าน่าจะรักกัน อี พี สิบสี่อะ
อี พี สิบสาม อี พี
สิบสาม
ถ้า spoil อี พี แรกก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศครับ แล้วก็มาเจอเขากับทีมทีม X Hunter อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะรีป๊อป
รีป๊อปด้วย
อนุญาตครับขอขออนุญาต
รีป๊อปหรือป๊อปลี
ขออนุญาตครับรักกัน อี พี สิบห้านะ
เราคุยกันเราคุยกันด้วยเหรอ ไม่ครับก็ถ้าความสัมพันธ์
ไม่มี
ไม่มี เรียกว่าการ เอาเป็นการเติบโตของตัวละครวินเนอร์แล้วกันครับ ก็เรียกว่าก็ออกมาจากคุกแล้ว แล้วก็ออกมาเพราะอะไร ก็อาจจะมีเหตุผลคนที่มีเบื้องหลังอยู่ แล้วก็เหตุผลของวินเนอร์ก็ผมว่ามีอย่างเดียวคือใช้ชีวิต ไม่ได้มี goal อะไรสูงสุด
ใช้ชีวิต
ใช้ง่ายอ่ะ
ใช้ชีวิตปั่นไปเรื่อย
ก็สำหรับตัวดีนซีซั่นนี้การกลับมาของดีนนะครับ คงมองการดำเนินชีวิตมากกว่า ว่าหลังจากนี้เนี่ยเอ่อเป้าหมายของดีนคืออะไรกันแน่ คือต้องต้องรอดูว่าการกลับมาครั้งนี้จะแก้แค้นหรือแก้ไขครับสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน คือเปิดมาซีซั่นนี้ก็อาจจะยังมีความคลุมเครือกันอยู่ ต้องรอดู อี พี ต่อๆไปแล้วกัน แล้วทุกคนจะได้คำตอบครับ
ตอน อี พี สิบสี่
ครับผม
ครับ
อ่ะมิวกับโทนี่แล้วกัน
มิว
มิวโทนี่
อ้าว
มิวโทนี่
มิวโทนี่นะ
มิวโทนี่
โทนี่อยู่หลังนะ
ไม่มีความสัมพันธ์
โทนี่มิว
อ่ะมิวต่อ
ครับ ก็ซีซั่นนี้นะครับ มาเพื่อล้มแชมป์
เออโมโหเลย
จริงๆก็จริงๆก็ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ล้มแชมป์นะครับ ก็ทำล้มไปหลายคนแล้วเหมือนกัน
เออ ยังไงฮะจะอ้าอีกไหม
ล้มตรงนี้เลยมั้ยล่ะ
เออ
ไม่ได้เว้ย
ก็จะเป็นเป็นตัวละครลับครับ จริงๆ เรามีหลายตัวละครลับมากที่มาสร้างสีสันในซีซั่นใหม่นี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามดูทุกๆ คนเลยนะครับ
หลายคนแซวว่าต้องจับตาคุณดี
จะผมแล้วครับ โอ้ยแปะแสงสปอตไลท์ต้องส่อง
เพราะเป็นคนดีใช่ไหม
เพราะเป็นคนดีครับ ใช่ครับ อยากให้ติดตาม
ดูเหมือนพี่เอสอยากชี้แจงอะไรกับน้อง
เขาเขามาเพื่อสร้างสีสันครับ ตัวแสบตัวแสบประจำซีซั่นนี้ครับ ก็โทนี่ก็ ก็ฝากติดตามแล้วกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย
นึกว่าจะ spoil
ฝากติดฝากติดตามไง ทุกคนก็จะบอกว่าโทนี่แบบ โดนเสียบไปแล้วใช่ไหมตายไปแล้ว แต่ทำไมยังมายืนอยู่ในซีซั่นสองมันมันต้องมีอะไรอ่าแต่บอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเมื่อกลับมาแล้วก็เป็นคนที่สร้างความวุ่นวาย เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทุกเรื่องทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงครับ
วุ่นวายไปหมด
ลูกรักของป่า ใจเย็น
มันบอกว่าวุ่นวายไปหมด
ๆ อันนี้ชีวิตจริงป่ะ
อันนี้ภูมิพ่อ
ค่ะค่ะ กลับไปครับพี่เตอร์
ทำไมครับ
เรากลับไปยืนที่เดิม
จอห์นวิก
จอห์นวิกจอห์นวิก
คีนูรีฟ
ครับ
เอาพี่หน่อยค่ะ
มาแล้ว
วันนี้จริงๆ first premiere เรานี่คือ uncut ใช่ไหมคะ ที่ทุกคนได้ดูพร้อมกัน
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นเป็นเวอร์ชัน uncut ค่ะงั้นในในโรงแล้วจอใหญ่
ครับ
เต็มตา
เต็มตามาก เต็มตาเต็มใจแน่นอนค่ะเออตื่นเต้นค่ะ
ยิ้มอะไรอ่ะพาเวล
เปล่าแค่คิดที่จะถ่ายไป
นักแสดงทุกคนรวมถึงพี่ชอบพ่วงกับพี่เอสก็คือแบบวันนี้มันแบบเนาะ on วันแรกด้วยแบบกระแสมันดีมากแฟนๆรอแบบมันหายเหนื่อย
ก็ก็เป็นความตื่นเต้นนะคะตื่นเมื่อกี้ก็คุยกันอยู่ว่า ตอนซีซั่นหนึ่งถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้น ถามว่าซีซั่นสองก็ยังตื่นเต้นอยู่ แต่ว่ามันเป็นความตื่นเต้นที่อาจจะแบบแตกต่าง ไปจากคราวที่แล้วคราวนี้ แต่แน่นอนนะคะความลุ้นความแบบอยากรู้ ว่าสิ่งที่พวกเราทำงานกันมาเป็นปีอ่ะซีซั่นนี้ก็ปีกว่าเนาะด้วยความแบบเหนื่อยยากและร้อนมากและฮาลือโหดมากเนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็งานส่วนหนึ่งก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว พร้อมให้ดูกันวันนี้แล้ว ก็ตื่นเต้นอยากรู้ว่าคนดูแล้วจะรู้สึกยังไง จะแบบจะชอบในสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำกันหรือเปล่า แต่ว่าก็อยากจะบอกว่าทุกคนก็เหนื่อยมาก เราเหนื่อยกันมากจริงๆ ทั้งพี่ปีเตอร์ แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังอีกนับร้อยชีวิต ทุกคนแบบเหนื่อยยากกันมาก ๆ เลย รวมทั้งนักแสดงทุกคนด้วย เพราะว่าเราก็จะเจออุปสรรคหลาย ๆ อย่าง เรื่องอากาศเรื่องความรถแข่งเสื้อผ้าชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็หนักหนากันมาก ๆ แต่ว่าเราก็ทำกันเต็มที่ใช่ไหมคะพวกเรา
ครับผมเต็มที่ครับ
สุดๆครับ
ฝากทุกคนด้วยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวอีกเชื่อว่า อี พี แรก on ไปติดเทรนด์เป็นที่พูดถึงแน่นอน ยังไงก็คือหลายคนก็ต้องถามหา อี พี สอง
วันนี้อาจจะยากนิดนึงเนอะเขามีคอนเสิร์ตกัน
ไม่หวังแล้วกัน
โอเค
ไม่หวัง
โอเค
ครับขอ
ฝากแล้วกันค่ะ
ก็ฝากให้ติดตามกันครับ เพราะว่าจริงๆก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่ที่พวกเราทุกคนอย่างที่พี่ฉอดว่าคือตั้งใจมาก แล้วก็วันนี้เป็นวันออกอากาศวันแรก ถ้าย้อนกลับไปตอนซีซั่นหนึ่งอ่ะวันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเราทุกคนบนเวทีนี้ครับ เป็นวันที่ชีวิตของพวกเราทุกคนมันเหมือนกับ restart ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นทำอะไรที่ไม่เคยทำแล้วก็บางคนก็ชีวิตก็เปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งของพวกเราทุกคนบนเวทีนี้ครับ แล้วก็อยากให้แฟนๆทุกๆคนนะครับ มีความสุขกับ Pit Babe The Series ซีซั่นสองเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อเพื่อขอบคุณแฟนคลับที่แบบรักใน Pit Babe แล้วก็เป็นกระแสเรียกร้องจริง ๆ จนเราแบบ เออ ลองมาทบทวนแล้วก็คุยกัน คุยไปคุยมาก็พอจะหาทางให้มันเป็นไปได้ แล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ทุกวันศุกร์ครับสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เวอร์ชัน uncut ครับ ทางแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม ครับ
ค่ะ ฝากให้พี่เตอร์ฝากในนามของ production หน่อยค่ะพี่เตอร์
ครับ
ผมผมว่าพี่พี่เอสพี่ฉอดพูดหมดแล้วล่ะครับว่าเป็นเป็นความตั้งใจแล้วก็ผมชอบที่พี่ฉอดพูดคำนึงว่าเป็นเป็นสิ่งที่อยากให้คนดูดูแล้วมีความสุข อันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ที่ทุกคนหวังร่วมกันว่าเอ้ยคนดูดูแล้วชอบสนุกมีความสุข แล้วก็ดื่มด่ำไปกับตัวละครเงี้ยครับ ครับผม
หนึ่งสองสามถ่ายรูปกัน
โอเคอ่ะยืนหน้า
ดูงาน
เอามาแล้วมา
เชิญค่ะพี่เตอร์อ่ะ
มาพี่เตอร์เชิญครับ
พี่จะตัวสูงแป๊บหนึ่งรีบถ่ายนะคะ ก่อนที่พี่จะตัวเตี้ย
ตรงนี้นะครับห้าสี่สามสอง